จากเหตุการณ์ปัจจุบันที่มีเทคโนโลยีใหม่เกิดขึ้นมากมาย ซึ่งก่อให้เกิดนวัตกรรมใหม่ๆ ที่ทำให้ผู้คนเข้าถึงการซื้อสินค้าและบริการที่สะดวกบนแพลตฟอร์มออนไลน์ แม้กระทั่งกิจกรรมในชีวิตประจำวันของผู้คน อย่างการทานอาหาร ยังถูกแทนที่ไปด้วยผู้ให้บริการรับส่งอาหาร อย่าง GrabFood Foodpanda ไลน์ แมน เป็นต้น แต่หลังจากที่ทางการจีนยืนยันว่าเกิดการระบาดของเชื้อไวรัสสายพันธุ์ใหม่เมืองอู่ฮั่น ทำให้องค์การอนามัยโลกประกาศชื่อที่เป็นทางการสำหรับไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ว่าโควิด สิบเก้า ผู้นำหลายประเทศจึงมีการออกมาตรการป้องกันที่หลากหลาย เช่น ขอให้ประชาชนอยู่บ้าน ส่งผลให้พฤติกรรมของผู้คนเปลี่ยนไปหลายด้าน ทั้งเรื่องการทำงานที่บ้าน การเรียนออนไลน์ ทั้งนี้ทำให้การสั่งซื้ออาหารและเครื่องดื่มผ่านช่องทางออนไลน์ในประเทศไทย พื้นที่ตามเมืองหลักที่มีผู้ให้บริการส่งอาหารออนไลน์อยู่แล้ว สูงขึ้นถึง หนึ่งร้อยสิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่มีพื้นที่ตามเมืองรองและชนบทที่ยังไม่มีผู้ให้บริการดังกล่าว ซึ่งตรงกันข้ามกับพฤติกรรมความต้องการของผู้บริโภค ผู้คนต่างไม่มีงาน ไม่มีเงินในการเลี้ยงดูครอบครัว จากผลกระทบของโควิด สิบเก้า พ่อค้าแม่ค้าก็มีรายได้ที่ลดลง เพราะผู้คนไม่ออกไปเดินซื้อของเช่นเดิม จากวิกฤตที่เกิดขึ้นนี้ ก่อให้เกิดช่องว่าง สามารถหาโอกาสในการสร้างอาชีพ เพิ่มรายได้ให้กับชาวบ้านในชุมชน จึงได้คิดแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า ฝากซื้อในการสั่งซื้ออาหาร สินค้า และเครื่องดื่มต่างๆ ในพื้นที่ใกล้กับที่อยู่ของผู้ซื้อ โดยจะแบ่งส่วนให้บริการออกเป็นสองส่วนหลักๆ ก็คือ ส่วนของลูกค้า คือผู้ฝากซื้อของ และส่วนของคนขับ หรือผู้รับซื้อของไปส่งตามคำสั่งซื้อ ขั้นตอนการใช้งานจะให้คนขับมาลงทะเบียนเพื่อยืนยันตัวตนและยานพาหนะกับทางระบบ จากนั้นเมื่อพร้อมทำงานก็สามารถเลือกโซนพื้นที่ให้บริการ โดยหน้าที่ของคนขับคือ การกรอกข้อมูลร้านค้า และประเภทสินค้าของวันเวลานั้นๆ เพื่อให้รายการสินค้าและร้านค้าตรงกับเวลาที่พร้อมให้บริการ และราคาค่าขนส่งในพื้นที่ใกล้เคียง เพื่อแสดงให้ลูกค้าได้เลือก และในส่วนของลูกค้าก็จะต้องลงทะเบียนเพื่อยืนยันตัวตน พร้อมระบุเบอร์มือถือในครั้งแรก จากนั้นก็สามารถใช้บริการฝากซื้อได้เลย โดยเข้าไปที่หน้าเว็บ เลือกร้านค้าที่ให้บริการในพื้นที่ เลือกสินค้าที่ต้องการ จากนั้นก็ทำการสั่งซื้อ และโอนเงินให้กับคนขับโดยตรง หรือเลือกชำระปลายทางก็ได้ นอกจากนี้ยังมีระบบแชทบอทที่จะช่วยให้การหาสินค้าง่ายยิ่งขึ้น โดยการแยกประเภทของสินค้า บริการ ร้านค้า คนขับ ให้ตรงกับความต้องการอย่างง่ายดายยิ่งขึ้นด้วย เพราะฝากซื้อเราไม่เพียงแค่จะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับทุกคนได้ซื้อสินค้าง่ายๆเท่านั้น แต่ยังเป็นการช่วยเหลือชุมชน สร้างรายได้ให้กับผู้คน เพิ่มการขายให้กับผู้ที่ต้องการขายข้าว ขายขนม รวมทั้งยังช่วยลดการว่างงานไม่ว่าจะเป็นเด็ก ผู้ใหญ่ ผู้สูงอายุ หรือผู้สนใจสร้างอาชีพทุกคน อ๋อ คนขับของเราก็ไม่ลืมที่จะสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง และพกแอลกอฮอล์ด้วยนะ